ชาวลัคนาพิจิกในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม การงาน ตอนนี้คุณอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงในหน้าที่การงานของคุณ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำหน้าที่ของคุณให้ดี คอยหาข้อมูลข่าวสารเพื่อมาอัปเดตในกิจกรรมของคุณแค่นั้นเอง ก็จะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนการเงินก็แสดงถึงก่อนหน้านี้คุณอาจจะใช้เงินเอ่อเยอะไปหน่อยนะคะ มันก็เลยมีผลกับการวางแผนของตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็ถือว่ามันคลี่คลายลงก็คือทำให้การเงินราบรื่นขึ้น ก็ระมัดระวังในการใช้จ่ายแล้วก็วางแผนให้ดีแค่นั้นเองนะคะ ส่วนความรักคนที่มีคู่ก็มีความเข้าใจกัน แล้วก็เห็นอกเห็นใจกัน ตรงนี้ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามบียันตราด้วยนะคะ